เรื่องราวนี้เกี่ยวกับเราทุกคนในยุคสมัยที่โลกเปลี่ยนไปเร็วมากนี้นะครับเรื่องนี้ชื่อว่ามนุษย์ที่โง่ที่สุดในโลกเรื่องราวมีดังนี้นะครับเช้าตรู่วันหนึ่งมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ออกเดินทางเพื่อค้นหามนุษย์ที่โง่ที่สุดในโลกในขณะที่เด็กหนุ่มคนนี้เดินอยู่ริมถนนเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากบ้านที่อยู่ใกล้ๆเสียงแรกที่เกิดขึ้นคือเสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บตามด้วยเสียงโครมใหญ่แล้วก็เป็นเสียงคนครางโอดโอยเด็กหนุ่มหยุดฟังอยู่หลายนาทีเพราะเสียงเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในที่สุดเด็กหนุ่มคนนี้ก็ทนอยากรู้อยากเห็นไม่ไหวเขาก็เลยเดินไปที่ระเบียงบ้านนั้นแล้วเริ่มแอบดูภาพที่เขาเห็นทำให้เขาประหลาดใจมากเพราะมันคือภาพชายแก่คนหนึ่งนุ่งเหลือแค่กางเกงในตัวเดียวบริเวณกลางห้องมีกางเกงขายาวถูกถ่างแขวนอยู่บนเก้าอี้ตัวหนึ่งและแล้วชายแก่ก็เริ่มออกวิ่งตุบๆๆจากนั้นก็กระโดดใส่เก้าอี้เต็มแรงแต่เขาก็เล็งพลาดไปร่างเขาก็กระแทกพื้นเสียงดังโครมแล้วเขาก็นอนครางโอดโอยอยู่ตรงนั้นแหละแต่หลังจากนั้นชายแก่ก็แข็งใจลุกขึ้นมาใหม่เขาจัดเก้าอี้ที่ล้มให้ตั้งตรงแล้วก็หยิบกางเกงมาแขวนไว้เหมือนเดิมเขาก็ค่อยๆก้าวออกไปจนถึงผนังห้องแล้วเสียงตุบๆๆก็ดังขึ้นตามด้วยเสียงโครมแล้วก็เสียงโอดโอยเด็กหนุ่มจึงเดินไปเคาะประตูซึ่งชายแก่ก็เปิดประตูต้อนรับอย่างดีเด็กหนุ่มก็ถามว่าช่วยบอกผมหน่อยเถอะคุณทำแบบนี้ไปทำไมชายแก่ก็ตอบว่านี่คือวิธีใส่กางเกงขั้นสุดยอดที่ฉันทำประจำฉันเอากางเกงแขวนไว้บนเก้าอี้แล้วก็กระโดดใส่โดยพยายามให้ขาทั้งสองข้างเข้าไปอยู่ในกางเกงพร้อมๆกันวิธีนี้ตระกูลฉันใช้มาตั้งแต่รุ่นคุณปู่แล้วแม้แต่พ่อฉันเองก็ใส่กางเกงแบบนี้เหมือนกันและถ้าวิธีนี้มันใช้ได้ผลกับคนรุ่นก่อนมันก็ต้องใช้ได้ผลกับตัวฉันเองเหมือนกันชายหนุ่มจึงพูดว่าแต่การใส่กางเกงแบบนี้เนี่ยมันเป็นวิธีการที่ช้าและเจ็บตัวมากเลยคนส่วนใหญ่เขาใส่กางเกงกันทีละข้างแบบนั้นทั้งง่ายกว่าและเจ็บตัวน้อยกว่าลุงลองนั่งบนเก้าอี้สิเดี๋ยวผมทำให้ดูคราวนี้ชายแก่ก็เป็นฝ่ายประหลาดใจบ้างวันนี้ฉันโชคดีจริงๆที่เธอเดินผ่านมาแถวนี้ฉันว่าคนเราคงไม่มีใครแก่เกินเรียนจริงๆผมอยากจะสรุปบทเรียนที่ผมอยากสื่อจากเรื่องนี้นะครับข้อแรกก็คือว่าอย่ายึดติดความเชื่อเก่าๆเช่นความเชื่อที่ว่าต้องเรียนแบบนี้เท่านั้นถึงจะไปทำอาชีพนี้จะมั่นคงจะได้มีเงินเยอะๆเพราะหลายคนยังใส่กางเกงวิธีแบบเก่าๆโดยยังไม่รู้ตัวยกตัวอย่างผมได้สอนนักธุรกิจมาจำนวนมากมายนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ในสัมมนาของผมทั้งสัมมนาออนไลน์และก็สัมมนาสดที่ผมเทรนอย่างใกล้ชิดนะครับนักธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยยังอยู่ในโลกเก่าที่คิดว่าเงินหายากเราก็ต้องลงทุนเยอะๆจะต้องมีพนักงานเยอะๆจะต้องมีร้านรวงที่ใหญ่โตมันจะถึงน่าเชื่อถือนะครับแต่เขาไม่เข้าใจว่ายุคนี้เป็นยุคของคนที่เข้าใจเทคโนโลยีเพราะเทคโนโลยีมันทำให้เราสามารถทำงานใหญ่ๆโดยใช้คนน้อยๆได้แล้วข้อ2เราจะต้องเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดเวลานะครับนี่โลกนี้จะเป็นโลกของคนที่เรียนรู้ตลอดเวลาแล้วยุคนี้เป็นโชคดีของคนที่มีทุนน้อยเพราะเทคโนโลยีถูกลงทุกวันและคนรุ่นใหม่สามารถเอาชนะคนรุ่นเก่าธุรกิจรุ่นเก่าๆที่คุณปู่คุณพ่อคุณตาคุณยายเขาทำกันมาเพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสของคนแบบเราที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับผมแนะนำเลยว่าให้คุณเรียนรู้วิธีการใหม่เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆเพราะยุคนี้คนที่เรียนรู้ใหม่ๆตลอดเวลาจะเป็นผู้ชนะ ขออวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ